ถ้าเกิดสินค้าของเราไม่ใช่เราคนเดียวที่ขาย การตัดสินใจของลูกค้าว่าจะซื้อกับใครเนี่ย เขาจะซื้อกับคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดครับ ยิ่งธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้ว เขาจะตัดสินใจซื้อกับคนที่ไว้ใจมากที่สุดครับ เพราะเขากลัวโดนหลอก ซื้อสินค้าปลอม หลอกซื้อสินค้าที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้ หลอกจ่ายเงินแล้วไม่ยอมส่งของแบบนี้เป็นต้น จึงไม่แปลกเลยครับที่ถ้าเกิดร้านค้าไหนมีเก็บเงินปลายทาง ร้านค้านั้นจะมียอดการเติบโตเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าไว้ใจมากขึ้นนะ บางทีลูกค้าก็กลัวเหมือนกันครับว่าเก็บเงินปลายทางแกะออกมาแล้วไม่ใช่สินค้าที่เขาสั่ง ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมสินค้าของเราเนี่ยมักจะขายให้กับคนรู้จักได้ง่ายมากกว่า เพราะเขารู้เห็นอยู่ว่าตัวเราคือใครชื่ออะไร เห็นเห็นกันอยู่เป็นเพื่อนเรากันอยู่เนี่ยเขาก็จะตัดสินใจซื้อกับคนที่เขารู้จักมันมากกว่า เพื่อความสบายใจของตัวเขาเอง ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรหรือมีปัญหาอะไรที่เกิดจากการใช้สินค้าหรือพวกนี้เขาจะได้เฉ่งได้ถูกคน เขาจะได้ complain ได้ถูกกับคนขายว่าเอ้ยฉันซื้อสินค้าจากคุณนะคุณต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้เป็นเพื่อนกับลูกค้า สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า สร้างความเป็นเพื่อนทำให้เขาคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักมักคุ้นกับตัวเรา บางทีการขายสินค้าอย่างเดียวนะอาจจะไม่ตอบโจทย์ เราจำเป็นต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วย ทำให้เขารู้จักครับ และพูดคุยกับเขาอยู่บ่อยๆ อาจจะพูดคุยกันในวิดีโอแบบนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมแบบเนี้ย ก็พูดคุยกับเพื่อนๆที่มาฟังผมอยู่ เพื่อนๆก็จะเคยเห็นหน้าเห็นตาผมแล้ว ครั้งแรกที่มาเจอกันก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนแปลกหน้า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังผมหลายๆคลิป หลายๆคลิป หลายๆคลิปเราก็จะรู้สึกว่าเออเริ่มคุ้นตากับหน้าตานี่แล้ว ถ้าเกิดผมมีสินค้ามาวางขายปุ๊บเขาก็จะรู้สึกคุ้นทันทีว่าอ๋อคนนี้ฉันรู้จักฉันรู้โปรไฟล์เขาดูดีว่าเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ การปิดการขายมันก็ง่ายมากขึ้น การตัดสินใจซื้อสินค้ามันก็สะดวกมากขึ้น เราไปซื้อสินค้ากับคนแปลกหน้า ยิ่งถ้าเกิดสินค้าเรายิ่งแพง การคิดเยอะของลูกค้าก็จะมีมากขึ้น แต่การคิดเยอะนี้มันจะถูกทลายไปครับ ถ้าเกิดเขารู้จักชอบพอและเชื่อถือในตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เราอยากจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเปิดเผยตัวตนบ่อยๆ แบหน้าเสือให้เห็นบ่อยๆ ออกมาอยู่ในที่แจ้ง เห็นหน้าเห็นตาอย่างชัดเจน สิ่งนี้ครับที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้ากับเรามากขึ้นก็ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดวันนี้ผมขายสินค้าเหมือนกับเพื่อนๆ ผมเปิดเผยตัวตน แต่เพื่อนไม่เปิดเผยตัวตน โนเนม ซ่อนตัวตนอยู่หลังตัวสินค้า สินค้าเหมือนกันราคาเท่ากัน ถ้าให้ลูกค้าเลือกลูกค้าจะเลือกซื้อกับใครล่ะครับ แน่นอนว่าลูกค้าที่เขาไม่รู้จักคนขาย เขาไม่ตัดสินใจซื้ออยู่แล้ว เพราะเราสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าไม่ได้นั่นเอง ออกมาสร้างตัวตนครับ แล้วการขายสินค้าของเพื่อนๆจะง่ายมากขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็เข้ามาในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ